คุณ
เออ
ป่นปลาให้กินหน่อย <laughs> เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังอีก
ส้มปลาโด
อุ้ยสมปลาโดอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> จานผ่านเลยตัวตัวที่ได้คลิปที่แล้วมันบ่นี่
อืม
อืม อืม <laughs> จังไดครับพี่น้อง ถือว่าอุ้ยโดนโดนโดนครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้สีไข่อยู่เด้ อือ จังสี่นะแม่ เพราะเป็นได้จอบเนี่ย เออ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเบิ่งนะครับพี่น้อง นะ <laughs> เพิ่นขึ้นอยู่ซอก มุมพอดีเลย อืมโอ้ยเหียซ้ำ โอ้ยมัน ปลาตัวน้อยหลายมันก็หลุดแล้วครับพี่น้องเนื้อขาดเสียดายเสียดาย สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะ มาเลาะหายิงปลาคอครับพี่น้องยิงปลาคออยู่หิมห้วยล่ะ น้ำหิมห้วยน้ำไหนาหมู่นั่นล่ะช่วงนี้หัวลมออกครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ค่อยไปเขื่อนห้วยปุ้งเท่าใดเพราะว่าลมมันแรงมันบ่มีหมายสิสิจอบครับพี่น้องบักไล่ก็บ่พอมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมา เลาะหาเบิ่งปลาอยู่ห้วยบ้านเฮานี่ล่ะครับพี่น้องน้ำไร่น้ำนาบ่นั่นล่ะน้ำหนองไร่หนองนาบ่นั่นล่ะ <laughs> หาสัตว์ปลาคอไปกินแลงครับพี่น้อง ไป เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมาตามไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิ สิหมานบ่สิแล้วแลงบ่ แผนการมื้อนี้ก็คือสิเลาะหาเบิ่งน้ำหม่องน้ำไหลครับพี่น้อง น้ำไหลจากห้วยลงไร่นาเพื่อปลาคอมันมาซอ มื้อนี้เห็นใส่ได้ก็สิซัดเบิดครับพี่น้อง <laughs> ตัวถืกเบ็ดก็ตัวซ้ำที่ถืกเบ็ดก็สิซัดเบิด <laughs> เบ็ดก็หาเหงื่อใส่ยากครับพี่น้องช่วงนี้ หาเหงื่อใส่บ่ค่อยได้แล้วก็เลยถือปืนนี่ละมาซัดเพิ่นโลด หน้าท่อนี่เป็นแต่คืออยู่ครับพี่น้องนี่ ท่อน้ำไหลออกให้หน้านี่ นี่ ไหลค่อยๆสิเป็นแต่มีปลาคอมาเล่นอยู่ ปลาคอหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยก็ซัดเด้อครับพี่น้อง ถือป่ะล่ะถ้าถือก็เอาเบิด อุ้ยถือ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 ครับพี่น้อง <laughs> นี่ อย่าว่าหลุดเถอะหลุดอีกคือเก่าซะ เอ้าสาวขึ้นมาหลุดครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ เฮ้ ตัวน้อยปานนี้ยังถืออยู่เนาะเอ้า เสือกพันหลุมอุ้มหมดแล้วครับพี่น้อง ป่วย <laughs> ถากโอ้ยเกือบหลุดแล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> เกือบหลุดแล้วนี่โอ้ ใส่ใส่ถือเบ็ดแล้วพี่น้องนี่ก็ใส่นี่ก็ได้ นี่ กินเบ็ดยากหลายก็ เอาปืนนี่ละมาลำเพิ่น เอา เลี้ยวคือกันละนะ <laughs> ไปลุยต่อครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องขึ้นมาแล้ว ว่ามันโดนแล้วครับพี่น้อง ว่ามันโดนละ โอ้ยานขาดเด้เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าครับพี่น้อง ดึงขึ้นมาเดี๋ยวสิขาด ใส่ซ้ำเก่า คิดว่า ใส่ซ้ำเก่าครับพี่น้อง ว่ามันขาดไปเลยบุ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ อย่าอย่าขาดเด้ โอ้ไก่ขาดมินมินเลยครับพี่น้อง มินมินเลย โอ้ยอย่าเฝ้าขาดอย่าเฝ้าขาดอย่าเฝ้าขาด โอ้มิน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  โอ้ได้กินบ่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อย่านบ่ได้กินอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ เบิ่ง ถึงมินมินอยู่เดี๋ยวก็ ไอ้ ลูกดอกมันเกาะอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้าท่อตรงนี้น้ำเลิกครับพี่น้อง มัน บักเติบนึงหมดละน้ำก็ได้ เดี๋ยวนี่เกาะบินบินหนึ่ง โอ้โอ้ย รู้ซะเนาะรู้ซะเนาะ เดี๋ยวกำหัวมันก่อน มันสิหลุด เฮ้ยเกือบตกหวยครับพี่น้อง แห้งตัวน้อย เออได้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้องโอ้ทิมหดปลา โอ้ เอายากเอาซะโอ้หลุดพอดีครับพี่น้องโอ้ย โอ้ย ตัวน้อยๆก็เอายากเอาซะเด้อเว้ย ยังถืออยู่กับพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นบินนิดเดียวนึง เอาสองแต้มแล้วครับพี่น้องลุยต่อเรื่อยๆปะ ตัวน้อยก็ซัดครับพี่น้อง น้อยอีหลีน้อยอีหลีครับพี่น้อง เว้ย ระยะจับจูดครับพี่น้องอย่าว่าหลุดเถอะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ นึกว่าหลุดไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ย หืมเกาะใหญ่คือเก่าครับพี่น้องดึงแห้งบ่ได้แหละครับพี่น้องดึงแห้งนี่มันหลุดหลวด ต้องค่อยๆบรรจง เออตัวนี้เข่าข้างแก้มอยู่โอ้ย ขึ้นมาเทิงเอาขึ้นมาเทิงครับพี่น้อง ตัวนี้สีไข่กูมูครับพี่น้อง โอ้ สีอยากไข่กูมูพร้อม นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลดกันครับพี่น้อง เอา เต็มสาม ขึ้นมาอยู่ครับพี่น้องขึ้นมาอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว แต่อย่างเดียวใส่บ่ใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปลามันยังขึ้นมาอยู่ครับพี่น้องท่อนี่ มันไล่กัดกินปลาซิวอยู่ครับพี่น้อง เห็นดำๆอยู่ใต้น้ำอยู่ แต่ว่ามันหนึ่งบ่ขึ้นมา เห็นดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่ เดี๋ยวซ้อมอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ซ้อมเป็นโมโกกขึ้นมาเด้อ ตรงนี้ก็ท่อน้ำไหลลงให้หน้ากันครับพี่น้องนี่ โอ้นี่นี่ขึ้นมาจ่อๆเลยครับพี่น้อง โดนครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแจเก่าเลยครับพี่น้อง จังไดล่ะซ้อมมึงเตอยู่ปากท่อเพิ่นละโมกโกขึ้นมาอยู่ใกล้นี่ โอ้ตัวสีงามๆคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ย สิผ้าเปียกลงน้ำซะแล้ว ว้า มา ใส่นี่ก็เลี้ยวแรงเลยครับพี่น้องใส่นี่ สีแต้มงามๆครับพี่น้อง มาเดี๋ยวผมพาจอบอยู่นี่แหละครับพี่น้องจอบซ่อมมันอยู่หน้าปากท่อนี่แหละเพราะว่าผมเห็นปลามันมาอออยู่ปลาคอใส่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมันมาอออยู่หลายตัวอยู่เดี๋ยวยืนซ่อมน้ำกันสามคำครับพี่น้อง บ่ถือก บ่ถือกครับพี่น้อง ตัวน้อยหลาย หุยหุยถือกอยู่ครับพี่น้อง ผมละว่ามันบ่ถือกถือกเสยเหรอครับพี่น้อง กำลังสิบอกว่าตัวน้อยมันก็ยิงบ่ถือกแล้วเพิ่น แต่ถือกอยู่วันนี้แหม่ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย ผมเห็นมันหงายขาวๆเด้ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ เห็นบ่ติงบ่หยังผมละว่าบ่ถือกเนาะ บ่กล้าดึงย่านมัน ดูดครับพี่น้อง เอาใส่ละปลา เอา โอ้ยคือมาขี่ตัวกัน โอ้ หลุดไปแล้วครับพี่น้อง โอ้เห็นขาวเป็นแว่นเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ย เห็นขาวเป็นแว่นติดนะน้ำน้ำไอ้นี่แล้ว ว้าย <laughs> คือสิบ่คือหรอกครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ใจคิดไว้ตอนแรกนั่นว่ามันสิ ปลาสิมาซ้ออยู่หน้าท่อแบบ ปลาคอน้อยสิมาซ้ออยู่หน้าท่อเต็มอยู่คนเดียวแนวมันคิดไว้บัดมาแท้ๆหยัง ปลาคอน้อยก็กินยากครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง กลับเลย กลับไปหาเฮ็ดแนวหยังกินแลงดีกว่า สงสัยมันสิได้ต้มปลาคอน้อยละป่น <laughs> ไปครับพี่น้อง คุณ
เออ
ป่นปลาให้กินหน่อย <laughs> เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังอีก
ส้มปลาโด
อุ้ยส้มปลาโดอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> จานผ่านเลยโตโตที่ได้คลิปที่แล้วมันบ่นี่
อืม
หืมแล้วเลยมันบ่นี่ส้มนะ
แล้วแล้ว
เอาเอาห่อห่อมื้อนี้ใส่ผงชูรสนำบ่ล่ะ
ใส่
เออใส่ผงนัวใส่อิหยังเรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้
นี่เด็
นี่ได้หลายห่อเติบอยู่พี่ <laughs> ไอ้ไอ้ ใบตองนี่ก็ใบตองเพิ่นตากแดดไว้ครับพี่น้องนี่มันก็เลยเป็นสีหมองๆจังซั่น
เหนียว
ตากแดดไว้จังบ่ได้จังบ่ได้ลมไฟจังบ่ได้ลนไฟ
มันห่อ มันห่อยากไง
เออจังจังให้มันหอมๆจังซั่นครับพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ก็คือสิได้กินนี่แหละครับพี่น้องไอ้ส้มปลาโดล็อตเก่านี่ล่ะแล้วก็ ป่นปลาป่นสูตรใดบ่นี่สูตรเพิ่นป่นป่นลาบบ่ <laughs> สูตรเพิ่นเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรป่นลาบนำกันครับพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นโซสีทรงจังใดเพิ่นก็สิตามสเต็ปเพิ่นเพิ่นก็สิเอาไปทอดก่อนทอดแล้วก็สิเอามาแกะปรุงเครื่องตำเออ
ตำ ตำแล้วก็ปรุงรสก็ตำตำตำในครก
เออนั่นล่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวถ่ายกินป่นปลาส้มปลาโดนำกันอีกจักรอบครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เหลือขั้นตอนการปรุงบาดนี่ นี่เพิ่นยั่วลงครกเรียบร้อยครับพี่น้อง เอา พริกปลาแดกน้ำปลาผงชูรสลงข้าวคั่วครับพี่น้องเฮ็ดคือจั่งเฮ็ดลาบคู่สิ่งคู่อย่าง อันนี้สูตรแม่บ้านผมดอกเพิ่นสิยั่วก่อนบาดนี้ ยั่วยั่วเครื่องเข้ากันกับเนื้อปลาก่อน
อุ๊ย
แล้ว
ลืมมะนาว
เอาลืมบักนาวบีบบักนาวใส่พร้อม
อืม
บีบบักนาวเป็นลาบจั่งใดล่ะลาบก้อย ป่นลาบก้อยล่ะครับพี่น้องรวมกันเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแหละแนวมันแซ่บเฮ็ดโลดนี่ เพิ่นสิยั่ว เครื่องเข้ากันกับเนื้อปลาดีๆแล้วบาดนี้เพิ่นจั่งสิเอาผักลงครับพี่น้องพี่ผักก็ได้ ผักหอมนี่ก็ผักหอมผมปลูกเองนะครับพี่น้อง ปลูกอยู่สวนนี่ล่ะบ่ต้องไปซื้อหาซื้อนำตลาดช่วงนี้ผักแพง <laughs> ปลูกกินเองโอ้ได้การครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็นี่ผักกับครับพี่น้องนี่ผักกับกับผักกระเสกหรือว่ากฐิน <laughs> แม่นบ่ภาคกลางเอิ้นกฐินแต่ว่าภาคอีสานเอิ้นผักกระเสก
กะทิริมรั้ว
<laughs> ฮะยองผักลงแล้วครับพี่น้อง อืม แล้วก็พุ่นเด้อครับพี่น้องแนวกินอันหนึ่งพุ่นน่ะ ไอ้ส้มปลาโด <laughs> อยู่ในเตาพุ่น
อันนี้ อันนี้ฉันเรียกแหนม
เออแหนมปลาโดเลี้ยวแต่สิเอื้อนดอก <laughs> ยั่วเข้ากันดีๆบาดนี้ อืม เออหน้าตาใช้ได้แล้วครับพี่น้อง เอาลาบมันนั่นเข้ากันดีแล้วล่ะ จังว่าจั่งใด เข้าแล้วล่ะเนาะปานนั้น
อืมซิมกัน
เบิ่งสีแล้วครับพี่น้อง หือ
หิวข้าว
เดี๋ยวให้เพิ่นซิมก่อน จั่งใด
อืมนัวแซ่บ
นัว
อืม
สุกแล้วบ่พุ่นแหนมพุ่นแหนมสุกแล้วบ่ สุกแล้วก็เอาโลดไหม้เบิดยัง
สุกแล้ว
แหนมนี่ผมเอาแค่แบบ
สุกแล้วสุกแล้ว
พอ พอกระเทินครับพี่น้องบ่เอาสุกหลายเอาพอหอมๆมาเลยมาเลย ลาบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ลาบ
เสร็จแล้ว
ลาบก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มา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 ครับพี่น้องบาดนี้ <laughs> เตรียมพร้อม เดี๋ยวมาเบิ่งส้มปลาโดก่อนครับพี่น้องส้มปลาโดหรือว่าแหนมปลาโดในบ้านผมว่าแหนมเอาแกะซอยแกะซอยแกะซอยแกะแหนมซิมแหนมมึงก่อน นี่ โอ้ พี่ครับพี่น้อง ห่อแดงห่อบ่แดงอันนี้สีเนื้อสีอยากแดงๆบัดนึงห่อนี้ดิห่อนี้ดิ
อุ้ยฮ้อนอ่ะ
โอ้ย คือครับ โอ้ ห่อนี้ลีครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย
เอาใบตองออกมา
เอาเอาเอาฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาเอานี่ละเอานี่ละ อือโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอานี่แหละครับพี่น้องแหนมปลาโดก็ได้ หลายมือแล้วนี่ สามสี่มือห้ามือแล้ว อืม
อ่ะ
อืม
เออ
เออแบบนั้นละ ส่วนอันนี้ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ลาบ ลาบปนลาบปนปลาคอปลาช่อนนี่ลาบแบบคือจังลาบปลาทูเดี๋ยวมาซิมเบิ่งกันว่า รสชาติสิแซ่บสินัวคือจังปลาทูมื้อนั้นบ่ มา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 ครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันบาดนี้ เอาเจ้าของลุยเลย พร้อมพร้อมลุย ผักกับผักกับป่นครับพี่น้องนี่ ผักกระเสก เอาหยังก่อนล่ะเอานี่แล้วลาบปลาทูเอ้ยบ่แม่นลาบปลาทูลาบไอ้ ลาบปลาค่อก่อนนี่ล่ะนี่คำใหญ่ๆครับพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง
ตำปลาช่อน <laughs>
มันแบบว่า
มัน
มันมัน นั่นล่ะแซ่บหม้องนี้ล่ะครับพี่น้อง แซ่บหม้องมันมันนี่ล่ะ ปลาหยังก็แซ่บ ถ้าลาบแบบนี้นี่ อือหือแซ่บ ลาบจั่งใดล่ะลาบป่น <laughs> ลาบป่นเปรี้ยวบักนาวจักหน่อยโอ้ยเด็ดเด็ดเด็ดครับพี่น้อง ปั้นพี่ล่ะพี่ อืม อืม นี่ครับผักกระเฉดสุดยอด อืม เด็ดบ่มีหยังปาน บ่ได้เอาช้อนมาจิ้มนำบ่นี่ ร้อน
หยิบเอา
เดี๋ยวลองซิม แหนมปลาโดส้มปลาโดกันครับพี่น้อง หลายมื้อแล้วมันสิเป็นทรงใด อืม ลูกโดด
ยิ่งนานยิ่งนัว
โอ้ ย แฮ่งโดนแฮ่งแซ่บ อ้อ ดึงลูกโดดไปลูกหนึ่งเนี่ยสุดยอดคือกัน คุยเต้าใส่นี่ ข้าวปั้นใส่ อืม สุดยอดครับพี่น้อง สำหรับแลงนี่ ส้มปลาโดก็แซ่บ ป่นป่นปลาข่อก็แซ่บครับพี่น้อง
<laughs> ปุ่นเหรอ
<laughs> ป่น จักเอิ้นหยังแล้วเนาะมันทรงนี่เนาะ
ตำปลาช่อนไงปลาโขงไงครก
ป่นลาบ
<laughs>
อืม บู๊เด็ด สุดยอดเมนูห้าดาวครับพี่น้อง อืม เป็นนำผู้เฮ็ดแซ่บก็บ่จัก <laughs> โอ้ย แบบนี้มันก็อ้วนแล้วครับพี่น้องแบบนี้ กินข้าวแซ่บปานนี้ อืม
กินแล้วก็ไปนอน
อื้อฮือ
เพราะเอ่ยที่ไหน
อืม สุดยอด คำก่อน อืม ข้าวไปดีสมบ่โล
เฮ็ดเป็นแล้ว
อืมน้ำจิ้มไปโดนยังแซ่บครับพี่น้อง
<laughs>
แซ่บไปหน้าเรื่อย
ไม่ได้ใส่ผงชูรสก็แซ่บ
อืม แต่รอบบางเว้นนี่ใส่ผงชูรสพร้อมไหม เพิ่มกระเทียมใส่ผงชูรสเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิแซ่บคือจั่งบ่ใส่ผงชูรสบ่บาดนี้ อืม อืม
กินให้หมดกระติกนะข้าวอ่ะ
อืม บ่แน่แหล้วหิวข้าวปานนี้ อืม แซ่บสมปลาโดขอคุยสมปลาโดก่อน
อืมแซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลีเหรอ
อ้อ
นั่น อืม กินกับลูกโดดแซ่บคักครับพี่น้อง โอ้ยไร้ที่ติ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า อืม อืม